ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่อง เล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน กับผมน้าเป็ด คนเดิม คืนนี้เราจะพาคุณไปพบกับความสยองที่เกิดขึ้นในบ้านของคุณเอง เมื่ออาหารที่คุณเตรียมไว้ ไม่ได้หายไปเพราะหนูหรือแมลง แต่หายไปเพราะแขกที่ไม่รับเชิญ เรื่องที่เราจะมาเล่ากันในค่ำคืนนี้ มีชื่อว่า ของเซ่นหายไปเองครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องราวทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่ต้องทำอาหารเผื่อวิญญาณมาด้วยตัวเองครับ เธอชื่อว่า นามสมมุติ คุณไมค์ครับ คุณไมค์สวัสดีครับ
สวสวัสดีค่ะน้าเป็ด
คุณไมค์ครับ ของเซ่นหายไปเองเนี่ย มันหมายถึงอาหารที่เซ่นไหว้อยู่ที่ศาลหรอครับ แล้วมันหายไปแบบไหนครับ เล่าให้น้าเป็ดและคุณผู้ฟังฟังหน่อยได้ไหมครับ
เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่หนูย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่งค่ะ เป็นบ้านที่มีศาลเจ้าที่เก่าๆอยู่ที่หน้าบ้าน หนูตั้งใจที่จะทำความสะอาดศาลเจ้าที่ แล้วก็ถวายเครื่องเซ่นให้ท่านเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพระค่ะ หนูจะถวายพวกข้าวสวย หมูต้ม ไก่ต้ม แล้วก็ขนมหวานต่างๆค่ะ
แล้วอาหารมันหายไปได้ยังไงครับ
ปกติเวลาเราเซ่นไหว้อาหารก็จะอยู่ครบใช่ไหมคะ แต่ที่บ้านหลังนี้อาหารมันหายไปอย่างรวดเร็วมากค่ะ หนูเซ่นไว้ตอนเช้า พอตอนเย็นไปเก็บ ไก่ต้มเหลือแต่โครง ข้าวหายไปหมด เหลือแต่ร่องรอยของมันเยิ้มๆ เหมือนถูกกินอย่างตะกละตะกลามเลยค่ะ หนูคิดว่าหมาหรือแมวเข้ามากินค่ะ เลยเอาของเซ่นใส่กรงเหล็กไว้เลยค่ะ แต่พอตอนเย็นไปดู กรงยังคงปิดสนิท แต่ของเซ่นข้างในมันหายไปอีกแล้วค่ะ หนูเริ่มรู้สึกแล้วว่านี่ไม่ใช่ฝีมือสัตว์แน่นอน ความหลอนมันเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อวิญญาณที่กินของเซ่นนั้น เริ่มรุกล้ำเข้ามาในบ้านของหนู หนูจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามอยู่ในครัวตลอดเวลาครับ แล้วกลิ่นของอาหารที่หนูทำมันจะหายไปอย่างรวดเร็วผิดปกติ
กลิ่นอาหารหายไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนมีใครบางคนดมและดูดเอากลิ่นไอของอาหารไปหมด จนคืนหนึ่งหนูต้มข้าวต้มไว้บนเตา แล้วเผลอหลับไปที่โซฟา หนูตื่นขึ้นมาเพราะเสียงกระซิบข้างๆหูค่ะ เสียงนั้นฟังดูอิ่มเอมใจมาก อิ่มจังข้าวต้มอร่อยมากเลย หนูรีบวิ่งไปที่ครัวทันที ข้าวต้มที่ต้มไว้เต็มหม้อยุบลงไปเกินครึ่งค่ะ แล้วที่ขอบหม้อมีรอยนิ้วมือเล็กๆ เหมือนของเด็ก จุ่มอยู่ในคราบข้าวต้มเลย หนูรู้แล้วค่ะว่า วิญญาณนี้มันไม่ได้กินแค่วิญญาณของอาหาร แต่มันกำลังปรับตัวให้กินเนื้ออาหารได้เหมือนคนเป็น หนูไปหาหลวงตาที่วัดค่ะ ท่านมองหน้าผมแล้วก็บอกทันทีว่า โยมไปรบกวนผีตายโหงที่ถูกผูกไว้ในศาลเจ้าที่แล้ว ผีตนนี้ถูกทอดทิ้งให้อดอยากมานาน
ถูกผูกไว้ในศาลเจ้าที่เลยเหรอครับ
หลวงตาอธิบายว่าศาลเจ้าที่ที่โยมเจอถูกใช้เป็นที่กักขังผีตายโหงที่ดุร้ายครับ พวกเขามีความหิวโหยที่มหาศาล เมื่อก่อนพวกเขากินได้แค่กลิ่น แต่ตอนนี้พวกเขากำลังดูดเอาธาตุของอาหารไป จนมันหายไปจากสายตาคนเป็นได้แล้วครับ นั่นหมายความว่าพวกเขาเริ่มปรับตัวให้เข้ามาในโลกของคนเป็นได้ง่ายขึ้นแล้ว หลวงตาบอกว่าทางแก้ทางเดียวคือ ต้องเซ่นไหว้พวกเขาด้วยอาหารดิบ เพื่อผูกพวกเขาไว้กับโลกของวิญญาณต่อไป หนูทำตามคำแนะนำของหลวงตาครับ หนูซื้อเนื้อหมูสด ไก่สด และไข่ดิบ มาเซ่นไหว้ที่ศาลเจ้าที่ทุกวัน พอหนูเริ่มเซ่นไหว้ด้วยอาหารดิบ ของเซ่นที่หายไปก็กลับมาอยู่ครบครับ เพราะวิญญาณหิวโหย พวกเขากลับไปกินได้แค่วิญญาณของอาหารอีกครั้ง แต่หนูเห็นรอยนิ้วมือที่เปื้อนเลือดที่ขอบจานอาหารดิบทุกครั้งที่หนูไปเก็บจานค่ะ แล้วกลิ่นสาบๆของเนื้อดิบก็จะโชยเข้ามาในบ้านของหนูตลอดเวลา แต่
แต่ว่าอะไรครับคุณไมค์
หนูไม่ถูกรบกวนเรื่องอาหารอีกแล้วค่ะนะเป็ด แต่ทุกวันนี้เวลาหนูทำอาหารในครัว หนูจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ที่หลังของหนูเสมอค่ะ แล้วก็ที่ข้อมือของหนูจะมีรอยบุ๋มเล็กๆ เหมือนถูกฟันด้วยของมีคมค่ะ รอยนั้นจะปวดแปลบทุกครั้งที่หนูหยิบมีดขึ้นมาทำอาหาร หนูรู้ตัวดีค่ะนะเป็ด ว่าวิญญาณนั้นถูกผูกไว้ที่ศาลแล้ว แต่ความอยากอาหารของพวกเขา มันยังคงติดตามหนูมาถึงในครัวครับ คอยเตือนหนูว่า ถ้าหนูลืมที่จะเซ่นไหว้ พวกเขาก็จะกลับมากินอาหารที่อยู่ตรงหน้าหนู ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามค่ะ
คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณไมค์ในคืนนี้ มันสอนให้เรารู้ว่า ของเซ่นไหว้คืออาหารของพวกเขา จงอย่าได้คิดว่าพวกเขาจะกินแต่กลิ่น เพราะเมื่อพวกเขาหิว พวกเขาสามารถกินได้ทุกอย่างที่อยู่ในมือคุณครับ คืนนี้ถ้าคุณทำอาหารแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันหายไปอย่างรวดเร็ว จงรีบถวายส่วนแบ่งให้พวกเขาด้วยนะครับ แล้วพบกับเรื่องราวความหลอนใหม่ๆ กับผมน้าเป็ด ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ